วันนี้วันที่ สิบสอง มกรานะครับ เป็นวันที่หนาวมากนะครับ พยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สามวันนี้จะหนาวมาก มาดู อากาศกันนะครับ ว่าตอนเนี้ย เขาเขาบอกว่าลำปางหนาวมากใช่ไหมครับ มาดูที่ชลบุรีก่อน ชลบุรีก็ สิบเจ็ด แล้ว นะครับ อำเภอเฉลิมพระเกียรติของบุรีรัมย์ สิบสาม นะ กรุงเทพ สิบเก้า ไปดูลำปางครับ อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง อยู่ที่ สิบเจ็ด งั้นแสดงว่าตอนนี้ ที่ชลบุรีหนาวเท่าลำปางแล้วนะครับ ลำปางไม่หนาวมากคนเดียวแล้วนะ ชลบุรีหนาวด้วย เฉลิมพระเกียรติบุรีรัมย์หนาวกว่าลำปางแล้วตอนนี้นะครับ อำเภอเมืองขอนแก่นโคราชเช่นเดียวกันครับ ลพบุรีก็หนาวกว่า ไม่ต้องพูดถึงเชียงดาวเชียงใหม่นะครับ เขาค้อเพชรบูรณ์นี่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ แล้วหนาว คราวนี้มาดูกันว่าเพราะอะไรนะครับ เพราะอะไรก็นี่นะฮะ ก็ มวล <coughs> มวลอากาศหนาวนะครับ ก้อนใหญ่จากจีนนะครับ ไหลมาจากจีนพาดมาทาง ทางเวียดนามนะครับ ไหลเข้ามาความกดอากาศสูงจากประเทศจีน นะครับ ก็จะเข้ามา ทางพยากรณ์อากาศแจ้งว่า สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ ก็ เตรียมรับมือนะฮะ เต็มๆเลยจะสังเกตว่ามันจะผ่านมาร่องนี้นะครับ ร่องนี้ร่องนี้ ร่องนี้ร่องนี้เห็นไหมครับ ร่องนี้เห็นเขียวๆนะฮะ เพราะฉะนั้นก็คงจะหนาวกันพักหนึ่งลมแรงด้วยนะครับ ก็อุณหภูมิ นะครับ ก็ดูตรงนี้ได้เลย อุณหภูมิก็จะ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้นะครับ สูงสุดของวันก็อยู่ประมาณสี่โมงประมาณที่ ยี่สิบหก องศา จากนั้นก็คืนนี้มีโอกาสเห็น สิบหก สิบเจ็ด องศา สิบห้า องศาตอน เจ็ดโมงของวันที่ สิบสาม นะครับ โอ้ วันที่ สิบสี่ ก็ยังไม่ธรรมดานะครับ ถ้าดูตามพยากรณ์อากาศแล้วก็คงจะมาขึ้นตอนวันที่ สิบห้า แล้วก็ยังมีแนวโน้มหนาวอยู่นะครับ ก็โอเคครับ ขอบคุณโปรแกรม Windy นะครับ ที่ทำให้เรา วิเคราะห์เรื่องของความหนาวเย็นได้นะครับ ลองโหลดดูฮะ กดตรงนี้ก็ได้ นะครับ <coughs> ลมก็ยังแรงอยู่นะครับ วันที่ สิบสาม แต่ลมเริ่มเริ่มแรงน้อยลงสังเกตจากทางด้านขวานะครับ สีแดงๆนี่น้อยลง วันที่ สิบสี่ ลมเริ่มน้อยลงแล้ว เรากลับมาดูวันที่ สิบสอง ใหม่ก่อนนะครับ ย้อนกลับมาดูวันที่ สิบสอง เห็นไหมฮะ โอ้สีแดงเถอะแล้วลมแรงมากเลยนะครับ สิบสอง นะฮะ ช่วงนี้ โอ้ยิ่งเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนนะยิ่งหนักเลยครับ ตอนหกนี่ตอนกี่โมงเนี่ย หกโมงใช่ไหม แล้วพอเดี๋ยวผมจะลองปล่อยไหลดูนะ อันนี้ก็ เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ก็ ความแรงของลมก็สังเกตได้ว่าจะเริ่มลดลงนะครับ พอเข้าวันที่ สิบสาม ความแรงลมก็จะลดลง มันก็จะทำให้มวลความกดอากาศสูง อากาศเย็นจากด้านบนก็จะลดลงตามไปด้วย จากลมที่มันลดลงนะครับ การพาความเย็นมันก็จะน้อยลงมา เห็นไหมฮะพอวันที่สิบสี่แล้วก็สภาพลมก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับ Windy นะฮะ windy dot com ลองใช้ดูแอปนี้ใช้ได้นะครับเอาไว้สำหรับดูลม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ความหนาวมาเยือนขอให้ทุกคนมีความสุขรักษาสุขภาพนะครับผม